สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมครูบอยนะครับในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึงพลังปราณของแมยูจินนะครับตั้งแต่เลเวลสิบเอ็ดจนถึงสามสิบห้านะครับผมเราจะควร จะอัพปราณอะไรกันดีนะครับผมหลังจากเปลี่ยนคลาสมาเราก็ได้ราชันพลังวิญญาณนะครับผม เพิ่มอ่า อ่า เพิ่มค่าพลังชีวิตและพลังป้องกันนะตามสัดส่วนของคะแนนปราณนะครับผมที่เพิ่มขึ้นนะครับผม ซึ่งเรายังไม่จำเป็นต้องอัพนะไม่ต้องรีบเราจะมาอัพที่ ปราณใหม่นะครับผม เต่านินจู่โจมนะเพิ่มโจมตีและอัตรา การเกิดการโจมตีสำเร็จในทีเดียวนะครับผม เต็มแม็กฮะ เนี่ยอัพไปยี่สิบแต้มนะครับผมเต่านินจู่โจมเพิ่มมาเท่าไหร่ดูเลยฮะ ยี่สิบแต้มอัตราการเกิด สี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าโจมตีสำเร็จในทีเดียวคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นี่นะครับผมยี่สิบแต้ม นะฮะ แล้วแต้มที่เหลือเราจะไปอัพที่อะไรนะครับผมแต้มที่เหลือเราจะแบ่งไปที่ ปานนี้อย่างละหนึ่งนะครับผม เนี่ย ดูดค่าดูดซึมเมื่อออกล่านะครับผม เนี่ยฟื้นฟูพลังอัมพาตนะครับผม เนี่ยเมื่อฆ่าหรือสังหาร monster นะฮะจะได้ดูดซึมค่าพื้นฐานมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อออกล่าเมื่อสังหารเพิ่มขึ้นเจ็ดไอสังหาร พี เค นะ นะครับผม แล้วฟื้นฟูอัมพาตหนึ่งวิต่อสิบหน่วยต่อวินาทีนะครับผมอัดไปหนึ่งแต้มนะครับผม ต่อวินาทีนะฮะต่อวินาทีคือสิบสองนะฮะ หนึ่งแต้มนะครับผมจาก จากหนึ่งแต้มเท่ากับสิบกลายเป็นสิบสองนะฮะ เพิ่มนิดเล็กเล็กน้อยนะแต่เราอัพให้มีไว้จากนั้นเราก็จะมาลงที่ปาน พลังเทพเต่านินนะครับผมเต็มแม็กครับที่เหลือ กลายเป็น อัตรา ระยะเวลาที่ติดสถานะก็ยี่สิบสองวินาทีนะครับที่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ ก็สำหรับปานแมยูจินเราก็อัพไว้ประมาณนี้นะครับจนกว่าจะเปลี่ยนคลาสนะเลเวลสามสิบห้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนคลาสสามสิบห้า ก็จะเวลจนถึงหกสิบนะครับผมเราจะมาอัพพลังปราณให้ดูกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมกูบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe ครับผม